ย้อนเรื่องราวชีวิตพิ้งกี้ สาวิกาก่อนโดนคดี Forex รุมเร้าไม่จบสิ้น จากกรณีพนักงานอัยการสำนักอัยการคดีพิเศษ 4 ยื่นฟ้องนายกิตติเชษฐ์หรือสรายุทธชัยเดชอายุ 41 ปี จำเลยที่ 1 นางสาวสาวิกาชัยเดชหรือพิงกี้อายุ 36 ปี นักแสดงนางแบบชื่อดังจำเลยที่ 2 นางสรินยาชัยเดชอายุ 63 ปี มารดาของพิงกี้กับพวกรวม 19 คนเป็นจำเลยฐานกระทำความผิดโดยทุจริต โดยหลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันฉ้อโกง จนเป็นเหตุทำให้มีผู้เสียหายกว่า 9,824 คน และมีการกู้ยืมเงินรวมกันมีความเสียหายกว่า 2,489 ล้านบาท และศาลไม่อนุญาตให้มีการประกันตัวชั่วคราว เนื่องจากอัตราโทษสูง ทำให้จำเลยทั้ง 19 คนต้องเข้าเรือนจำทันที ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น สำหรับประวัติเบื้องต้นของพิ้งกี้ สาวิกา เกิดเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2529 ปัจจุบันอายุ 36 ปี เป็นนักแสดงและนักร้องชาวไทย ที่มีผลงานทั้งละคร เพลง และภาพยนตร์ทั้งไทยและอินเดีย พิงกี้เข้าวงการบันเทิงตั้งแต่อายุ 7 ขวบ ได้รับการชักชวนโดยบังเอิญจากแมวมอง ขณะเดินเล่นกับครอบครัวที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ย่านรามคำแหง โดยเริ่มจากการถ่ายโฆษณา มีผลงานแรกคือไซนีไตรนีตรอน และมีผลงานโฆษณาอีกหลายตัว เริ่มงานละครทางช่อง 3 เรื่องไฟในดวงตา รับบทเป็นลูกของจันจิลาจูแจ้ง หลังจากนั้นมาเล่นละครกับทางช่อง 7 เรื่องแรกคือวันนี้ที่รอคอย ส่วนละครที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักก็คือ ดาวพระศุกร์ รับบทเป็นดาวพระศุกร์ตอนเด็ก ต่อมาในปี 2553 เธอได้ตกเป็นข่าวดัง ในกรณีมีความสัมพันธ์กับร้อยโทสัญชัยเองตระกูล สามีของธัญญาธัญเรศเองตระกูล ซึ่งเป็นนักแสดงเช่นเดียวกัน ทำให้เกิดข้อพิพาทระหว่างเธอกับธัญเรศ หลังจากเหตุการณ์นั้นทำให้พิ้งกี้ สาวิกาหายหน้าไปจากวงการบันเทิง และถูกสื่อมวลชนตั้งฉายาให้ว่าอีพิงคนเริงเมือง และสาลีลีรัก กระทั่งเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2561 พิ้งกี้ สาวิกา และธัญเรศได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในงาน เที่ยวให้สุดปักหมุดแดนใต้ ซึ่งจัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ทั้งสองกล่าวว่าได้อโหสิกรรมต่อกัน และไม่มีเรื่องบาดหมางใจกันอีก จากนั้นพิงกี้ได้สมรสกับอิทธิชวลิตธรรมรงค์นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ย่านพัทยา เมื่อวันที่ 12 กันยายน 2557 ตามธรรมเนียมศาสนาอิสลาม แต่สามีมิได้เปลี่ยนศาสนา ภายหลังทั้งสองหย่ากัน ช่วงต้นเดือนตุลาคม พ.ศ. 2560 โดยที่ไม่มีบุตรด้วยกัน ซึ่งหลังจากเลิกลากับอดีตสามี พิงกี้ comeback กลับมาทำงานวงการบันเทิงอีกครั้งในฐานะนักแสดงอิสระ มีผลงานละครและภาพยนตร์หลายเรื่อง และผันตัวมาเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ ก่อนจะตกเป็นประเด็นร้อน เมื่อถูกโยงเอี่ยวคดี Forex 3D ดังกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ